สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเวลาประมาณเที่ยงเศษๆครับ เวลาประเทศไทยครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ครับ เดือน เจ็ด สองห้าหกหก ครับ ก็ขยับใกล้นะครับ ปลายเดือนเข้ามาใกล้ขณะทุกทีครับ แล้วก็ ขยับจังหวะนอกจากปลายเดือนแล้ว อุณหภูมิ หรือว่าจังหวะช่วงขยับของเรื่องการเมืองครับ ประเด็นเรื่องนายกรัฐมนตรี อ่าเนี่ยก็มาขยับ เป็นจังหวะเร็วขึ้นเป็นเงาตามตัวแล้วกันครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก็ตามที่จั่วหัวไว้นะครับ ตั้งเป็นประเด็นไลฟ์สดในเที่ยงนี้ของวันอาทิตย์นะครับ ก็คือ ฉบับเวอร์ชั่นเพื่อไทยหนึ่งครับ เวอร์ชั่น mint choc นะครับ <laughs> mint choc หลายคนบอกว่า mint choc คืออะไรก็ ก็เครื่องดื่ม mint choc ที่เขาขายในร้านร้านน้ำอะครับร้านกาแฟนั่นแหละครับ ที่เป็นเรียกว่าเมนูที่เขาใช้เมื่อวานนี้แหละครับ ที่มีการประชุมหารือและเชื้อเชิญกันนะฮะ นะครับ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันนะครับ ก็หัวข้อก็นั่นแหละครับ ทำให้เป็นที่มาของการจับตาเรื่องการนโยบายการแก้ปัญหาที่ดิน ของ พรรคเพื่อไทยแหละครับ แน่นอนว่าน่าจะถ้าไม่มีหลายคนบอกว่าถ้าไม่มีอะไรผิดคาดเนี่ย นะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นี้น่าจะได้นายกนะครับ หรือถ้าผิดคาดหลายคนบอกว่ายังไงก็เพื่อไทยอาจจะได้เป็นแกนนำนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายหนึ่งที่จะต้องถูกผลักดัน ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาที่ดินทำกินนั่นแหละครับ ส่วนจะแก้น้อยแก้มากแก้อย่างไรก็แล้วแต่ห้วงเวลาในช่วงนั้นนะครับ แต่ในห้วงเวลาขณะหาเสียงที่เขา ตั้งไว้เนี่ยก็ประเด็นสำคัญก็คือการออกโฉนดที่ดิน สปก.เป็นโฉนดนะครับในเขตปฏิรูปที่ดินในเขตป่าสงวนในเขตคนพื้นที่สูง ชุมชนชาวเขา คนท้องถิ่น ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ที่ดินที่มีสคจริงๆที่ดินที่มีสคจริงๆผมมองว่าไม่น่านำมาเป็นประเด็นในการหาเสียงหรืออะไรนะครับ เพราะว่าโดยทางกฎหมาย แต่เดี๋ยวจะมาอธิบายครับเพราะโดยทางกฎหมายเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ ก็ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาสาระครับ นะครับ ก็ขออนุญาตบอกกล่าวเราแจ้งช่องทางการติดตามนะครับว่า มีช่องทางการติดตามอย่างไรบ้างนะครับ มีช่องทางไหนบ้างหลักๆมีอยู่สามช่องทางครับ ช่องทางนี้กำลังไลฟ์สดก็แฟนเพจครับ ชื่อแฟนเพจนี่ที่ดินสปก.โคตรอยากมาเล่านะครับ แล้วก็ YouTube ครับพิมพ์คำว่าจานวาครับจอจานนะครับสระอานอหนูวอแหวนสระอานั่นแหละครับ แล้วก็ TikTok ครับจานวาแต่เป็นภาษาอังกฤษครับ J A R N W A R R ครับขออนุญาตปรับกล้องนิดนะครับ โอเคครับ คือผมมองไม่เห็นคอมเมนต์ครับอ่าเท่าที่ดูมีคอมเมนต์เด้งขึ้นมาแต่อ่านไม่ได้ครับมองไม่เห็นครับ ผม อืมผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ ไม่รู้ว่าผมไปคลิกโดนอะไรกันแน่นะครับ มันทำให้เป็นเหตุมองไม่เห็นคอมเมนต์เวลาไลฟ์เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ นะครับ ก็เมื่อวานนะครับเท่าที่ดูครับอ่ะเข้าสู่เนื้อหาสาระกันเลยครับ หลักใหญ่ใจความปฏิกิริยาทางการเมืองหรือ นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะถูกกำหนดไวขึ้นหรือยังไงก็ตามแต่น่าจะ ไม่ไป เรียกว่าล่วงพ้นระยะเวลาเนิ่นนานนักนะครับเท่าที่ดูอาการทางการเมืองครับเมื่อวานมีประเด็นที่น่าสนใจครับ ก็คือเรื่องของการเชื้อเชิญจากขั้ว ตรงข้ามนั่นแหละครับ เวอร์ชั่นครับเพื่อไทยหนึ่งครับคำว่าเพื่อไทยหนึ่งก็หมายถึงว่ารัฐบาลเพื่อไทยหนึ่งครับฉบับ mint choc นะครับเครื่องดื่มที่ใช้ในการประชุมปรึกษาหารือกันนะครับ ก็ เท่าที่ดูเมื่อวานครับก็คือมีพรรคที่เป็นเรียกว่า ค่อนข้างจะข้ามขั้วเลยนะครับข้ามขั้วเลยก็คือพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับหรือลุงตู่นะครับที่ได้ประกาศวางมือทางการเมืองก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็นำโดยหัวหน้าพรรคกับคุณ พีรพันธ์สารีรัฐวิภาคแล้วก็ เลขาพรรคนะครับผมจำชื่อไม่ได้หนุ่มๆหน่อยครับก็มาร่วมพูดคุยเรื่องร่วม ประชุมการเชื้อเชิญเกี่ยวกับแนวทางการโหวตนะครับแนวทางการเข้าร่วมรัฐบาลนั่นแหละครับ แล้วก็มีพรรค ชาติพัฒนากล้าครับนำโดยคุณสุวัฒน์นะครับ แล้วก็สสนะครับสสโคราชนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับที่นามสกุลโตมรศักดิ์นะครับแล้วก็ อีก คนหนึ่งครับที่มาเมื่อวานก็คือพรรคภูมิใจไทยครับนำโดยนะครับ คุณอนุทินนั่นแหละครับหัวหน้าพรรคนะครับแต่ที่ ปรากฏการยืนเป็นฉากหลังนะครับก็คือลูกชายคุณเนวินนะครับเจ้าของวลีครับมันจบแล้วครับนายนั่นแหละครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับหลายคนก็ยังจำได้ครับเพราะว่าเป็นวลีสุดฮิตนะและนำมาทำมีมโน่นนี่นั่น ในการเป็นประเด็นสั้นๆอยู่เป็นระยะระยะนะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลครับและวันนี้ครับและวันนี้คาดว่าบ่ายครับเย็นๆครับ ก็จะเป็นการเข้ามาพูดคุยครับจากการเชื้อเชิญของพรรคพลังประชารัฐครับนะครับก็คือนำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ แล้วก็คุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับก็แน่นอนว่าสองคนเนี่ยถ้าในวงการการเมืองเนี่ย หลายคนก็ปฏิเสธไม่ได้เขาคือมือขวานะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นแหละครับ เท่าที่ได้รับ ฟังรับฟังคลิปของคุณวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารเนี่ยเขาบอกว่า โอกาสเนี่ยโอกาสข้ามขั้วเนี่ยก็มีสูงเหมือนกันนะครับที่จะมีพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐโน่นนี่นั่นเข้ามานะครับ ในส่วนของพลเอกประวิตรหลายคนบอกว่า นะครับตัวนี้ ผมโค้ดคำพูดของคุณวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารซึ่งเขาค่อนข้างจะวงในครับ เกี่ยวกับประเด็นสองลุงเนี่ยเขาบอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยก็จะไม่รับตำแหน่งทางการเมืองนะครับในครั้งนี้ฉบับเพื่อไทยหนึ่งเนี่ย แต่อาจจะให้นั่นแหละครับทีมงานครับพรรคพวกนะครับเอามารับแทน นะครับ จับอาการก่อนหน้านี้ครับจับอาการก่อนข้ามขั้ว อาการหลักๆมีอยู่หรือประเด็นทางการเมืองก่อนจะมาเกิดเหตุการณ์ ที่นำไปสู่การ โหวตวันที่ยี่สิบเจ็ดนะก่อนหน้านี้ครับก่อนโหวต ก่อนโหวต รอบสองนะครับ ก่อนโหวตรอบสองแคนดิเดตจากพรรคก้าวไกลครับคุณพิธาริมเจริญรัตน์นั้นนะมันจะมีเหตุการณ์อยู่ เหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เป็นนัยยะทางการเมืองอยู่สำคัญสำคัญก็คือหนึ่งพลเอก ประยุทธ์นะครับนะครับจันโอชานะพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยประกาศนะครับ ไม่มีปี่มีขลุ่ยมาก่อนเลยครับอยู่ดีๆก็ประกาศอำลานะครับวางมือทางการเมืองไปครับหลังจากนั้นต่อมาก็มีประเด็นเรื่องของคุณทักษิณกลับบ้านครับ ประเด็นว่าจะกลับบ้านในวันเกิดนี้หรือไม่อย่างไร ก็เป็นประเด็นแล้วก็มันมีข่าวหลุดว่า ทางตำรวจเขามี การประชุมเตรียมความพร้อมโน่นนี่นั่นนะครับในการเรียกว่านั่นแหละครับกรณีคุณทักษิณกลับบ้านนั่นแหละครับการเส้นทางจากสนามบินโน่นนี่นั่นไปเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพก็ว่ากันไปนี่คือเหตุการณ์ ที่สำคัญสำคัญแล้วก็ หลังจากเมื่อประกาศแล้วมีหลังจากมีสองประเด็นนี้มาครับ จากนั้นครับ กกต นะครับ กกตส่ง เรื่องนะครับเกี่ยวกับ การถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี ของคุณพิธาเนี่ย ให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับพิจารณาวินิจฉัยและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับหลังจากนั้นก็วันหนึ่งครับเท่าที่ดูเนี่ยก่อนหนึ่งวันนะที่ส่งให้แล้วก็ ก่อนโหวตนี่แหละครับ ก่อนโหวตครั้งที่สองเนี่ยก็ปรากฏว่า ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะมีเรื่อง ที่พรรคก้าวไกล ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องเกี่ยวกับเรื่องประเด็นการนโยบาย เกี่ยวกับการล้มล้างการปกครองครับหนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็ต่อมาก็ นะครับพิจารณา รับคำร้องและสั่งให้แคนดิเดตจากพรรคก้าวไกลครับคุณพิธาริมเจริญรัตน์เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับจนกว่าจะมีคำสั่งเป็นอื่นนั่นแหละครับตอนนี้ศาลยังไม่วินิจฉัยว่าการพิจารณาถือหุ้น การถือหุ้นไอทีวีนั้นมัน มีผลต่อคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้ยังไม่รู้นะครับตัวนี้ยังไม่รู้ แค่รับคำร้องและให้หยุดไว้ก่อนครับเดี๋ยวผิดไม่ผิดว่ากันอีกทียังไม่มีคำสั่งแต่แน่นอนว่าตอนนี้ก็ หลายคนก็บอกว่าการโหวตเนี่ย ในแคนดิเดตก้าวไกลก็เป็นมันไปแล้วครับ เดดล็อกครับหลายคนว่าตีความครับเท่าที่มติที่ประชุมวันนั้นในครั้งที่สองเขาตีความว่าเป็นญัตตินะครับเป็นระเบียบข้อบังคับกำหนดไว้ห้ามโหวตซ้ำนั่นแหละครับ โอเค ก็ตัวนี้เป็นประเด็นที่ไปที่มานำไปสู่เมื่อวานครับ เมื่อวานวันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะเดือนเจ็ดเนี่ยนะครับก็มีประเด็นเรื่องการเชื้อเชิญจากพรรคการเมือง จากขั้วตรงข้ามจาก บ้านเก่าครับ ก็คือคุณอนุอนุทินหรือคุณสุวัจน์เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เคยเป็นเด็กเก่าเพื่อไทยทั้งนั้นและวันนี้ครับบ่ายๆครับก็จากพปชรครับ เรียกว่า เพื่อไทยหนึ่งฉบับ mint choc นั่นแหละครับวันนี้ก็จะมีการพูดคุยกันนี่คือนัยยะทางการเมืองที่สำคัญและจะนำไปสู่การโหวตในวันที่ยี่สิบเจ็ด นะฮะยี่สิบเจ็ดนี้ไม่กี่วันนี้ครับนี่คือ ต้องบอกว่าเป็นนัยยะที่สำคัญหลายคนบอกว่าจะจบครับกูรูทางการเมืองหลายคนเขาบอกว่าจบแน่ครับยี่สิบเจ็ดนี้นะครับได้นายกแน่แล้วครับถ้าตามแบบนี้ครับเขาบอกว่าถ้าออกตามแบบตามที่คาดการณ์ครับ เพราะว่าพรรคสังเกตดูครับเท่าที่ดูพรรค ต่างๆที่เชื้อเชิญเข้ามาเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขนะมีเงื่อนเงื่อนไขหลักๆคือไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองและ ลักษณะนโยบายอื่นหรือถ้ามีก้าวไกลเขาก็จะไม่โหวตให้นะ <laughs> ประมาณนั้นแหละครับตัวนี้อาจจะเป็นการเรียกว่าการก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้านโดยปริยายหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ว่ากันไปครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่อง นโยบาย อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเนี่ยที่สำคัญ การวางตัวบุคคลครับการวางตัวบุคคล ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ทางพรรคเพื่อไทยเขาวางตัวนโยบายด้านนี้คนที่จะคุมกระทรวงเกษตรเนี่ยก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับซึ่งรัฐบาลก่อนเนี่ยไปอยู่กระทรวงยุติธรรมนะครับก็ไปปรับแก้หรือแก้ไขกฎหมายหลักๆหรือที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองก็ หลายๆฉบับเหมือนกันนะครับแล้วก็ ครั้งนี้ เห็นว่านะพรรคเพื่อไทยจะ ดันมาทำนโยบายโคล้านตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ครับเป็นการวางตัวแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้ามีพปชรเข้ามาเนี่ย เกษตรเนี่ยจะยังจะยังเป็นรมวรัฐมนตรีเนี่ยยังเป็นคุณสมศักดิ์หรือไม่อย่างไรนะครับ ผมว่าอีกคนหนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กันครับที่จะมาดูงานกระทรวงเกษตรจากฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็คือ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยครับเป็นมือขวาของบิ๊กป้อมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยอยู่กระทรวงเกษตรครับเป็นรัฐมนตรีช่วยและก็เป็นคนขับเคลื่อนและก็ ปรับแก้ ระเบียบกฎหมายหรือดูพวก ผู้นี้กำกับดูแลสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับก็ไปปรับแก้ไประเบียบอะไรของปฏิรูปอยู่พอสมควรนะครับแต่แก มีเหตุต้องไปก่อนนะครับมีที่ว่ามีปัญหากับพลเอกประยุทธ์นั่นแหละครับก็ไปก่อนเลยแก้กฎหมายแม่ยังไม่เสด็จก็ในมุมมองของผมผมว่ามีโอกาสที่ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะมาคุมสปก.คำรบสองหรือกระทรวงเกษตรก็เป็นได้นะครับ แต่จะมาในตำแหน่งอะไรก็ว่ากันอีกทีครับอาจจะช่วยหรือว่าการก็ว่าอีกทีแต่ที่แน่ๆเท่าที่ดูวันไปรายงานตัวแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสให้สัมภาษณ์นะครับหลักๆแกครับการแก้ปัญหาแกจะบอกว่า เหมือน ยังคาใจครับในช่วงนั้นที่อยู่สปก.และทำหลายๆเรื่องยังไม่สำเร็จครับที่มีเหตุทางการเมืองต้องไปก่อนครับก็แกให้ ให้สัมภาษณ์ว่านโยบายหลักของแกนะหรือถ้าแกมีบทบาทหรือมีอะไรเข้าไปผลักดันเนี่ยแกจะผลักดันเรื่องการแก้ปัญหาที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชนนี่แหละครับนะครับเป็นคลิปวิดีโอของสำนักงาน รัฐสภาวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาที่เขาไปสัมภาษณ์สสที่ไปรายงานตัวนั่นแหละครับโอเคเรามาดู นะครับ การแก้ปัญหา ให้ชาวบ้านชาวช่องเรามีเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินในสัดส่วนของเพื่อไทยครับหลักๆนะครับเขาบอกว่าหนึ่งครับแก้จากสปก.เป็นโฉนดสามสิบสามล้านไร่ครับ โดยโฉนดที่ได้มาเขาเรียกว่าเป็นโฉนด วนเกษตรป่าไม้ครับ สามสิบสามล้านไร่ครับพื้นที่ปฏิรูปเนี่ย แล้วก็จากสคหนึ่งเขาบอกว่าเจ็ดสิบปีที่รอคอยสคหนึ่งเป็นโฉนดหนึ่งล้านแปลง นะครับหนึ่งล้านแปลงเจ็ดสิบปีที่รอคอยเนี่ยผมไม่รู้ว่ายังไงครับในในนัยยะต้องไปถามทีมงานฝ่ายฝ่ายนโยบายของเขานะครับเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวประเด็นเรื่องสคเนี่ยเดี๋ยวจะพูดอีกทีแล้วก็พื้นที่ป่าสงวนเจ็ดล้านไร่ครับ ก็เป็นโฉนดเหมือนกันครับปลูกป่าเศรษฐกิจเพื่อโฉนดแล้วก็คนพื้นที่สูงเนี่ย ก็สิบล้านไร่ ชุมชนชาวเขาชุมชนท้องถิ่นก็จะถูกเปลี่ยนเป็นนิคมสหกรณ์ป่าชุมชนครับ หลักๆก็สรุปก็คือเร่งเร่งออกโฉนดแก้กฎหมายพิสูจน์สิทธิที่ดินทำกินนะครับแล้วก็ พื้นที่สีเขียวครับทำเท่าที่ดูนโยบาย หลักๆก็จะมีเรื่องประเด็นเรื่อง พื้นที่สีเขียวอยู่ทั้งนั้นครับทีนี้เรามาดู วิธีดำเนินการของเขาเขาบอกว่านโยบายเนี่ยต้องจับต้องได้ครับไม่ใช่นโยบายขายฝันเขาบอกนะเพราะว่าทีนี้ในเว็บไซต์กกตเขาลงไว้ในช่วงตอนหาเสียงเลือกตั้งนั่นแหละเขาบอกว่า ประเด็นแรกประเด็นที่ผมว่าเรื่องสคหนึ่งตัวเนี้ยผม เขาบอกว่าเจ็ดสิบปีที่รอคอย ประเด็นสคหนึ่ง หนึ่งล้านแปลงเป็นโฉนดหนึ่งล้านแปลงเจ็ดสิบปีที่รอคอยอืมตรงนี้ผมไม่เข้าใจนัยยะนะครับแต่คำว่าเจ็ดสิบปีที่รอคอยแต่ประเด็นเรื่องสคหนึ่งเนี่ยผมมองว่า มันไม่ ไม่น่าใช่ไม่น่าเอามาเป็นประเด็นในการแก้ปัญหาหรือหาเสียงเลือกตั้งด้วยซ้ำไปเพราะอะไรครับ เพราะมันมีกฎหมายให้ทำได้อยู่แล้วคนมีสคหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถนำทุกวันนี้ครับ แม้เพื่อไทยไม่ได้เข้ามาเป็นฝ่ายบริหารหรือมาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาก็ไปออกโฉนดได้อยู่แล้ว เจ็ดสิบปีที่ว่าหมายถึงอะไรตัวนี้ไม่ไม่รู้ไม่ทราบครับ เพราะว่าปัจจุบันก็ออกได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าใครเป็นยื่นคำร้องคำขอเนี่ย หลังตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ห้าสามจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับจะออกโฉนดได้เนี่ยต้องผ่านโรงผ่านนอกจากไปยื่นคำร้องคำขอ รังวัดแล้วเนี่ยก็ต้อง มีไปยื่นคำร้องที่ศาลด้วยนะครับ เพื่อให้ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษาอันถึงที่สุด นะโดยเขาจะตรวจสอบมีการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศว่าสคออกมาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรบินบวมหรือไม่นะครับคำว่าบินก็คือตรงตำแหน่งที่ดินหรือไม่บวมก็คือ เกินจากเนื้อที่ที่ครอบครอง หรือไม่อย่างไรนะครับถ้ามีคำพิพากษาหรือคำสั่งอันถึงที่สุดเด็ดขาดให้ออกได้เขาก็ออกให้ได้ตัวนี้มันไม่น่าจะเป็นประเด็นหรือนำมาใช้หาเสียงครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเขาก็ พิสูจน์ผ่านภาพถ่ายทางอากาศมีการแปลนะครับ หรือ ถ้าจะผลักดันจริงๆเพิ่มหน่วยงานในการเพิ่มการเข้าถึงโอกาสในการแปลภาพถ่ายเนี่ยหรือเพิ่มหน่วยงานรับผิดชอบเนี่ยก็จะดีก็จะดีขึ้นเพราะปัจจุบันเนี่ย ยื่นคำร้องคำขอออกโฉนดจากสคเนี่ยจะช้าเพราะว่าเมื่อไปยื่นศาลปุ๊บเนี่ยศาลต้องส่งตัวนี้แหละครับข้อมูลตัวนี้ไปที่สำนัก เทคโนเทคโนของกรมที่ดินเพื่อแปลอ่านภาพถ่าย ว่ามันมีการครอบครองอย่างไรบ้างครับออกโฉนดให้ได้ไหมอย่างเงี้ย ก็ แปลเสร็จก็ส่งกลับมาโน่นนี่นั่นกินเวลาเนี่ยนานอยู่นะครับกินเวลานานอยู่ แล้วก็ประเด็นที่สองในส่วนสสคเนี่ยเขาบอกว่าผู้ครอบครองทำประโยชน์อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีสคจะได้รับการพิสูจน์สิทธิ์และ ได้รับโฉนดอืม ประเด็นนี้สำคัญอ่าประเด็นนี้หาเสียงได้ในส่วนสคประประเด็นแรกอ่าผมมองว่าไม่มีอะไรแต่ประเด็นนี้หาเสียงได้ก็คือพวกนี้ พวกไม่มีเหี้ยอะไรเลยก็คือพวกที่ครอบครองโดยพลการหลังวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับครับเขาให้ไปแจ้งไปดำเนินการทางการสั่งให้ทำอะไรก็ไม่ทำครับให้ไปแจ้งออกสคหนึ่งก็ไม่ไปแจ้ง <laughs> ให้ไปแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ตามสคสองก็ไม่แจ้งแต่มีการครอบครองต่อเนื่องอ่ะส่วนในรายละเอียดเนี่ยจะ ทำได้หรือไม่ก็อยู่ที่การปรับแก้กฎหมายครับ <laughs> ครับถ้าเป็นฝ่ายรัฐบาลเสียงข้างมากก็โอกาสออกได้มีสูงนะครับ ต่อมาครับในส่วนของ สปก.เป็นโฉนดครับแน่นอนว่าที่ดินสปก.หลักใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีอยู่สามประเภทครับ ประเภทของฟรีกับเสียเงินนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่สามประเภทนี่แหละครับหลักๆก็ของฟรีกับของเสียเงินประเภทเช่าซื้อ ถ้าชื่อตรงถูกต้อง ออกโฉนดให้ทันทีตอนนี้คือนโยบายของเขานะครับที่เขาหาเสียงต้องดูว่าเขาเข้ามาจะปรับแก้อย่างไรแน่นอนว่าถ้าคนเข้ามาแล้วเป็นร้อยเอกธรรมนัสผมว่ากฎหมายเป็นรูปแก้แน่นอนครับกฎหมายแม่ นะครับ หรือแม้แต่ถ้าอยู่ในฝากฝั่งของเพื่อไทยคุมเกษตรเองกระทรวงเกษตรเองก็ก็นโยบายนี้น่าจะเป็นนโยบายหนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมานะครับสปก.เป็นโฉนดครับ แล้วก็กรณีที่ ประเภทการเช่าซื้อหรือการเช่าเนี่ยถ้าตรงแปลงออกได้ทันทีถ้าไม่ตรงแปลงต้องปลูกป่าไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งและมีข้อจำกัดยี่สิบไร่ถ้าไม่ตรง ถ้าคำว่าตรงก็คือชื่อเดิม นะฮะชื่อเดิมยังเป็นชื่อเดิมถูกต้องตามกฎหมายไม่มีการทำผิดระเบียบนั่นแหละถ้าชื่อไม่ตรงครับความหมายของผมก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนมือโน่นนี่นั่นนั่นแหละคำว่าชื่อไม่ตรงของผม ก็พูดให้เข้าใจเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเข้าใจเฉพาะผมเองคำว่าชื่อไม่ตรงคืออาจจะมีการเปลี่ยนมือโน่นนี่นั่นด้วยเหตุผลกลใดก็สุดแล้วแต่ครับก็เอาง่ายๆก็คือการเปลี่ยนมือมีการครอบครองการซื้อขายกันแหละครับแม้ในทางกฎหมายจะห้ามนะแต่ในทางปฏิบัติปฏิเสธไม่ได้ครับ และไม่มีใครคิดว่า และไม่คิดว่าไม่มีใครรู้หรือหน่วยงานไม่รู้รู้ครับรู้นะครับ ต่อมาครับในกรณีที่เป็นสปก.ของฟรีอย่างเมื่อกี้เช่าเช่าซื้อถ้าเป็นของฟรี คำว่าสปก.ของฟรีก็คือเป็นพื้นที่ป่าไม้ป่าสงวนป่าเสื่อมโทรมเขาส่งมอบไม้ต่อให้ปฏิรูปนั่นแหละครับรับไม้ต่อมาเมื่อรับไม้ต่อมาปุ๊บก็ให้สปก.มาจัดกรณีแบบนี้ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายครับก็เป็นสปก.แบบฟรีๆอ่ะได้มาฟรีนะแต่แต่บางอย่างหลายคน ทำในมุมมองหลายคนก็ว่า ของฟรีกับของเสียเงินทำไมต้องมาอยู่ภายใต้กฎกติกาเดียวกันนะครับนะครับในกรณีที่เป็นของฟรีถ้าตรงแปลงอ่าตรงแปลงชื่อ เจ้าของเดิมหรือทายาท เจ้าของเดิมเนี่ยก็ออกโฉนด โดยจะ บังคับก็คือปลูกไม้ยืนต้นไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งของพื้นที่นะครับ เหมือนกันแล้วก็กรณีไม่ตรงเนี่ย นอกจากปลูกต้นไม้ยืนต้นกึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยต้องอะไรครับ นะครับมีข้อจำกัด ไม่เกินสี่ยี่สิบไร่ครับเหมือนเช่ากับเช่าซื้อนั่นแหละในกรณีที่เปลี่ยนมือ ชื่อไม่ตรงชื่อชื่อไม่ตรงผู้ครอบครองหรือทายาทเดิมนั่นนะครับหลายคนว่าไม้ยืนต้นมันยังไงไม้ยืนต้นเนี่ย หลักๆก็คือไม้ที่มีอายุกว่าสามปีนั่นแหละตั้งแต่สามปีขึ้นไปหลักๆ ตัวนี้ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่เป็นปัญหาแต่หลายคนถามมาครับไม้ยืนต้นกับไม้ล้มลุกนั่นแหละครับ ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของพื้นที่สูง พื้นที่สูง พื้นที่ป่าสงวนก็จะมีการออกให้เจ็ดล้านไร่นะครับ เจ็ดล้านไร่ในเป็นป่าเศรษฐกิจในการปลูกป่าเศรษฐกิจเพื่อโฉนดคนพื้นที่สูงก็อย่างเช่นแถบม่อนแจ่มแถบเขาค้อตัวนี้อาจจะได้ ตัวนี้ว่าเป็นชุมชนชาวม้ง จากพื้นที่สูงหรือชุมชนชาวเขาชุมชนท้องถิ่นก็จะเปลี่ยนเป็นนิคมสหกรณ์ป่านิคมสหกรณ์ป่าชุมชน นี่คือรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จห้าสิบไร่ในการห้าสิบล้านไร่ในการแก้ไขปัญหา ตามนโยบายแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน ของพรรคเพื่อไทยครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพรรค แกนนำนะครับในการจัดตั้งรัฐบาล ครั้งนี้นะครับ เวอร์ชั่น mint choc ครับ นะครับ